สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง ผีเฝ้าทรัพย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
ทรัพย์ของแผ่นดินย่อมเป็นของแผ่นดิน ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นจึงจะได้ครอบครอง หากผู้ใดคิดละโมบฉกฉวยไว้เป็นสมบัติของตน ย่อมนำมาซึ่งความหายนะ เสียงจอบเสียมกระทบดินดังสะท้อนแว่วมาตามสายลมที่พัดเอื่อยๆทางท้ายวัด ยามดึกสงัดเช่นนี้นอกจากสัตว์ที่ออกหากินยามค่ำคืน ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเคลื่อนไหวให้เห็น แม้แต่ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ต่างหลับไหลอยู่ในครัวเรือน จะมีก็เพียงไอ้หม่องและไอ้ดำที่ตั้งหน้าตั้งตาขุดดิน บริเวณเจดีย์เก่าแก่อย่างรีบเร่ง เร่งมือหน่อยสิวะไอ้ดำ อ้อยส้อยอยู่นั่นแหละเดี๋ยวชาวบ้านมาเห็นเข้าแล้วก็เป็นเรื่อง ไอ้หม่องกระซิบเร่งให้รีบขุดฐานเจดีย์ ทั้งคู่ขึ้นชื่อในเรื่องความชั่วสิ่งใดที่เป็นความดีพวกมันไม่เคยสน แต่ถ้าเป็นเรื่องฉกชิงวิ่งราวแล้ว และก็เป็นเรื่องถนัดของพวกมัน โธ่นี่ข้าก็ทั้งขุดทั้งแงะเต็มที่แล้วนะ ดินแข็งชิบเป๋งเหนื่อยว่ะ ไอ้ดำหอบตัวโยนด้วยความเหนื่อยอ่อน แสงจากตะเกียงสาดกระทบร่างของมัน จนหยาดเหงื่อที่เกาะพราวอยู่ตามเนื้อตัวสะท้อนแสงแวววับ อากาศยามดึกที่เย็นสบายกลับไม่ได้ทำให้มันทั้งสองรู้สึกสบายอย่างที่ควรจะเป็น เสื้อผ้าของพวกมันเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ซึ่งคงเป็นเพราะสิ่งที่มันกำลังกระทำอยู่นั้นเป็นสิ่งชั่วช้าอย่างที่สุดนั่นเอง เออทนหน่อยสิวะ เดี๋ยวพอได้ของก็หายเหนื่อยเองแหละ เจดีย์นี้เก่าแก่ข้าเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดกันว่าอายุไม่น้อยกว่า 300 ปีเชียวนะเอ็ง รับรองมีสมบัติอื้อ จริงอย่างที่ไอ้หม่องพูดเจดีย์แห่งนี้มีอายุหลายร้อยปีเป็นที่เคารพของผู้คนในหมู่บ้าน และเชื่อกันว่ามีกรุพระเครื่องและสมบัติล้ำค่าฝังอยู่ภายใน แต่ไม่เคยมีใครคิดที่จะนำของมีค่าเหล่านั้นออกมา ขอให้จริงเถอะว่าเจาะมาตั้งหลายที่ อย่างมากก็ได้แค่พระเครื่องไม่กี่องค์ ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลย ไอ้ดำบ่นอย่างไม่ค่อยจะสบอารมณ์นัก เพราะมันตามไอ้หม่องไปช่วยขุดหาสมบัติตามวัดตามเจดีย์หลายแห่ง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะได้สมบัติล้ำค่ากลับมา เออน่าเร่งมือเข้าเถอะว่าจะได้เสร็จๆ แล้วทั้งสองก้มหน้าก้มตาขุดแซะฐานเจดีย์กันต่อไป พวกมันไม่เคยสนใจเรื่องบาปกรรม ไม่เคยสนใจเรื่องใดๆทั้งสิ้นนอกจากทรัพย์สินเงินทอง เสียงจอบเสียมยังคงดังแว่วมาอย่างต่อเนื่อง พวกมันพยายามทำให้เกิดเสียงให้น้อยที่สุดแต่จะไม่ให้มีเสียงเลยนั้น คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฐานเจดีย์ก่อด้วยอิฐ ถึงแม้จะมีอายุเก่าแก่จนอิฐยุ่ยแล้วก็ตามทีแต่ถึงอย่างไรมันทั้งสองคนก็ไม่เคยสนใจ หากบังเอิญมีชาวบ้านผ่านมาเห็นสิ่งที่มันกระทำอยู่มันก็จะฆ่าคนคนนั้น แล้วเอาศพยัดเข้าไปในโพรงฐานเจดีย์ที่มันขุด กว่าจะมีคนมาพบศพพวกมันก็หนีกันไปไกลแล้ว เฮ้ยเจอโพรงแล้ววะ ไอ้หม่องลืมตัวอุทานเสียงดังออกมาด้วยความดีใจเมื่อเสียมที่มันใช้แซะฐานเจดีย์ผลุบลึกลงไปใต้ฐาน ไอ้หม่องออกแรงงัดซากอิฐก็ร่วงพลูหายลงไปในโพรง คุ้ยดินออกสิวะ เสียงสั่งของไอ้ดำทำให้ไอ้หม่องได้สติและรีบขุดคุ้ยเศษดินเศษอิฐออกอย่างรีบเร่ง เผยให้เห็นปากโพรงขนาดเท่าตัวคนลอดได้เป็นช่องลึกลงไปในความมืดมิด เอ็งส่งตะเกียงมาให้ข้าหน่อยสิ มันมืดว่ามองไม่เห็นอะไรเลย ไอ้ดำรีบฉวยตะเกียงส่งให้ไอ้หม่องตามที่มันร้องขอ แสงสว่างจากตะเกียงสาดลึกลงไปในโพรง ซึ่งมีลักษณะคล้ายหลุมลึกลงไปใต้ดิน ไอ้หม่องคะเนจากสายตามันเชื่อว่าลึกลงไปหลายวาทีเดียว และที่ก้นหลุมเหมือนมีโลหะสะท้อนแสงตะเกียงให้เห็นอยู่ไกลๆ โอ้โหลงไปลึกหลายวาเหมือนกัน ก้นหลุมรู้สึกจะมีอะไรสะท้อนแสงแวบๆด้วยว่ะ สงสัยจะเป็นพวกเครื่องเพชรเครื่องทองแน่เลย คำว่าเครื่องเพชรเครื่องทองทำให้ไอ้ดำหูผึ่งขึ้นมาทันที ลงไปดูสิว่าไอ้หม่องจะได้รู้ไปเลย แต่มันลึกว่าจะลงไปยังไงวะ เกิดลงไปแล้วปีนกลับขึ้นมาไม่ได้ ข้าก็แย่สิวะ ก็จริงของเอ็งแล้วจะเอายังไง ไอ้หม่องทำท่าครุ่นคิดชั่วครู่สายตาก็เหลือบไปเห็นเชือกที่มันนำติดตัวมาด้วย เอางี้สิวะไอ้ดำ เดี๋ยวข้าเอาเชือกผูกเอวเอ็งแล้วค่อยๆหย่อนเอ็งลงไป พอเอ็งจะกลับขึ้นมาก็ตะโกนเรียกข้า ข้าจะดึงเอ็งขึ้นมาเอง แล้วทำไมเอ็งไม่ลงไปเองล่ะ ไอ้ดำถามซื่อๆ ก็ข้าตัวใหญ่กว่าเอ็งตั้งเยอะ มุดลงไปลำบาก แล้วเวลาจะดึงกลับขึ้นมา เอ็งจะดึงข้าขึ้นมาไหวหรือวะ เออก็จริงของเอ็ง เอาอย่างนั้นก็ได้วะ ไอ้ดำคล้อยตามคำไอ้หม่อง เพราะตัวมันเล็กกว่าไอ้หม่อง เรี่ยวแรงมันก็น้อยกว่าไอ้หม่องมาก ถ้างั้นเอาเชือกมาผูกเอวข้าเลยจะได้ลงไปดูในโพรงนั่น ไอ้หม่องไม่รอช้ารีบคว้าเชือกเส้นเขื่องมาผูกเอวไอ้ดำ และเมื่อทุกอย่างพร้อมมันก็ค่อยๆหย่อนไอ้ดำลงไปยังก้นหลุมที่เชื่อว่ามีสมบัติทันที ร่างของไอ้ดำค่อยๆถูกหย่อนลงไปยังก้นหลุม เศษดินเศษอิฐปากหลุมร่วงพลูลงหัวมันเป็นระยะระยะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ใส่ใจแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้ไอ้ดำสนใจแต่แสงระยิบระยับก้นหลุมที่ล้อกับแสงตะเกียงในมือของมัน ค่อยๆผ่อนเชือกนะโว้ยไอ้หม่อง อย่าปล่อยให้ข้าร่วงลงไปล่ะ เสียงไอ้ดำร้องสั่งดังสะท้อนก้องขึ้นมาจากในหลุม ไอ้หม่องค่อยๆผ่อนเชือกลงก้นหลุมอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ถึงแม้จะรู้สึกเจ็บฝ่ามือเพราะเชือกครูดแต่มันก็ไม่ใส่ใจ เพราะสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้น ก็คือทรัพย์สมบัติล้ำค่านั่นเอง ครู่ใหญ่ไอ้ดำก็ร้องตะโกนขึ้นมา ถึงพื้นแล้ว ไอ้หม่องรีบเอาปลายเชือกพันกับรากไม้ไว้ แล้วชะโงกหน้ามองลงไปยังก้นหลุม มีหีบอยู่หลายใบเลยวะ ล็อกไว้ด้วยกุญแจอะไรก็ไม่รู้หน้าตาแปลกๆ ไอ้ดำส่องไฟสำรวจทั่วก้นหลุม ซึ่งกว้างประมาณ5 ศอก ชิดผนังด้านหนึ่งมีหีบเหล็กสภาพเก่าคร่ำคร่าวางเทินกันอยู่หลายใบ แต่ละใบมีขนาดใหญ่ไม่น้อย ซ้ำยังมีแม่กุญแจโบราณล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา ไอ้ดำมั่นใจว่าตั้งแต่เกิดมามันไม่เคยเห็นแม่กุญแจลักษณะอย่างนี้มาก่อนเลย ทั้งๆที่เคยลักลอบขุดสมบัติมาแล้วหลายที่ เฮ้ยไอ้หม่องข้าแก้ปลายเชือกออกจากเอวแล้ว เอ็งสาวเชือกคืนขึ้นไปก่อน แล้วเอาชะแลงผูกปลายเชือกค่อยๆหย่อนลงมาให้ข้าหน่อย ไอ้หม่องรีบทำตามทันทีมันสาวเชือกขึ้นมาจนถึงปากหลุม แล้วรีบมัดชะแลงค่อยๆหย่อนกลับลงไปให้ไอ้ดำตามที่มันต้องการ เมื่อไอ้ดำได้สิ่งที่ต้องการมันก็เริ่มลงมือใช้ชะแลงกระแทกลงบนแม่กุญแจโบราณนั้นทันที เสียงโลหะกระทบกันดังสะท้อนขึ้นมาถึงปากหลุม ไอ้ดำออกแรงตีกุญแจอยู่พักใหญ่แม่กุญแจจึงหักหลุดออกจากหีบเหล็กมันรีบโยนชะแลงลงข้างตัว แล้วเปิดฝาหีบเหล็กด้วยมือที่สั่นเทาเพราะความตื่นเต้น เมื่อฝาหีบเหล็กถูกเปิดอ้าออกสิ่งของที่บรรจุอยู่ภายใน ก็ปรากฏแก่สายตาไอ้ดำซึ่งทำให้มันถึงกับตื่นตะลึงตาเบิกค้าง โอ้โห ไอ้ดำอุทานด้วยความลืมตัวเพราะตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ มันไม่เคยเห็นทองคำจำนวนมากมายขนาดนี้มาก่อน ทองทองทั้งนั้นเลยเรารวยแล้ว เสียงร้องด้วยความดีใจของไอ้ดำให้ไอ้หม่อง ซึ่งชะโงกหน้ามองอยู่ที่ปากหลุมพลอยตื่นเต้นไปด้วย จริงหรือว่าไอ้ดำ ถ้างั้นจะโยนบุ้งกี่ลงไปให้ เอ็งเอาเชือกผูกบุ้งกี่ให้แน่นแล้ว เอาทองใส่ในบุ้งกี่ข้าจะค่อยๆสาวเชือกขึ้นมา แล้วพอขนทองหมดข้าจะหย่อนเชือกลงไปรับเอ็ง ไอ้ดำเอออตามเพราะเป็นวิธีเดียวที่จะนำทองออกจากที่นี่ไปได้ หลังจากไอ้หม่องหย่อนบุ้งกลิ้งไปในหลุมใต้ฐานเจดีย์ไอ้ดำก็ทยอยขนทองคำที่อยู่ในหีบใส่บุ้งกี่ แล้วให้ไอ้หม่องสาวเชือกขึ้นไป เมื่อไอ้หม่องสาวมาถึงปากหลุมมันก็ถ่ายทองออกและโยนบุ้งกี่กลับลงไป พวกมันวนเวียนทำแบบนี้อยู่หลายเที่ยว จนทองคำในหลุมใกล้หมด ทองก้นหลุมกองอยู่เต็มปากหลุมทอแสงเหลืองอร่ามยามต้องกับแสงตะเกียง ความสุขปลั่งของทองคำทำให้ไอ้หม่องเกิดความโลภ โดยคิดว่าถ้าทองทั้งหมดเป็นของมันเพียงคนเดียว มันคงจะรวยมหาศาล เมื่อคิดได้ดังนั้นมันจึงเริ่มคิดแผนชั่วขึ้นมา หม่องโว้ยเที่ยวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเอ็งหย่อนเชือกให้ข้าด้วยข้าจะได้ปีนขึ้นไป เสียงไอ้ดำตะโกนบอกจากก้นหลุม เออเออเอ็งรอเดี๋ยว เดี๋ยวข้าจะหย่อนเชือกลงไปให้ ไอ้หม่องรีบสาวเชือกที่ผูกบุ้งกี่บรรจุทองจนหนักอึ้งขึ้นมา เมื่อถึงปากหลุมมันก็รีบเททองออกจากบุ้งกี่อย่างร้อนรน หลังจากส่งทองเที่ยวสุดท้ายขึ้นไปแล้ว ไอ้ดำก็นั่งรออยู่ก้นอุโมงค์ด้วยใจที่พองโต มันวาดฝันไปว่าเมื่อเข้าไปในเมือง และเอาทองเหล่านั้นไปขาย มันจะต้องกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา แล้วทีนี้ก็จะได้ทุกสิ่งที่มันต้องการ ไอ้ดำนั่งรออยู่ก้นหลุมพักใหญ่ แต่จนแล้ว จนรอดไอ้หม่องก็ยังไม่หย่อนเชือกลงมารับ มันเริ่มกระวนกระวายและชักใจไม่ดี เสียงกุกกักที่ได้ยินจากปากหลุมในช่วงแรกๆก็กลายเป็นเงียบสนิท มันจึงร้องตะโกนเรียกเพื่อน ไอ้หม่องโว้ยไอ้หม่อง เมื่อไรเอ็งจะโยนเชือกลงมาข้าจะได้ขึ้นไปเสียที ไม่มีเสียงใดตอบกลับมาไม่ว่ามันจะพยายามเรียกสักเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบจากไอ้หม่องเพื่อนรักของมัน มันจึงฉุกคิดได้ทันทีว่าคงถูกเพื่อนหักหลังเข้าให้แล้ว ไอ้หม่องไอ้ชาติชั่วเอ็งคิดหักหลังข้าหรือวะ ถ้าข้าขึ้นไปได้ข้าจะตามฆ่าเอ็ง ไอ้ดำตะโกนด้วยความโกรธมันไม่น่าหลงเชื่อเพื่อนสารเลวคนนี้เลย ไอ้ดำใช้มือลูบคลำไปทั่วผนังหวังหาสิ่งยึดเหนี่ยว ที่จะใช้ปีนป่ายกลับขึ้นไปยังปากหลุม แต่ดูเหมือนผนังทุกด้านจะถูกโบกไว้ด้วยดินเหนียว จนเรียบลื่น ไม่มีแง่หินใดๆให้มันใช้พยุงตัวปีนขึ้นไปได้เลย ตอนนี้ไอ้ดำเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วว่า หากไม่มีใครมาช่วยมันจะต้องตายอยู่ในหลุมลึกนี้อย่างแน่นอน ไอ้ดำร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจนสุดเสียง มันหวังว่าคงจะมีใครสักคนได้ยินเสียงร้องของมัน เสียงหมาหอนดังแว่วมาตามสายลม และดูเหมือนเสียงนั้นจะดังใกล้เข้ามาทุกที แต่ก็ไม่ได้ทำให้ไอ้หม่องที่กำลังแบกทองคำซึ่งหนักจนมันเดินโซเซรู้สึกสะทกสะท้าน มันยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างรีบเร่งด้วยหัวใจที่พองโตจนไม่ใส่ใจต่อสิ่งรอบข้างใดๆ โทษทีนะไอ้ดำช่วยไม่ได้ก็เอ็งมันอยากโง่เอง ไอ้หม่องหัวเราะร่าด้วยความดีใจความละโมบทำให้มันลืมคำว่าเพื่อนเสียสิ้น มันไม่สนใจว่าไอ้ดำจะอยู่ในสภาพอย่างไร หรือจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมานเพียงใด รู้แต่เพียงว่าทองคำทั้งหมดต้องเป็นของมันเพียงผู้เดียว สบายไปทั้งชาติและหนักฉิบเป๋ง ขอโทษนะไอ้ดำเอาไว้ข้าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ก็แล้วกัน ไอ้หม่องเดินไปพึมพำกับตัวเองไป แต่แล้วมันก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีเสียงหนึ่งร้องทักขึ้น ของที่แบกอยู่น่ะหนักไหม เป็นเสียงผู้หญิงที่เยือกเย็นจนจับขั้วหัวใจ ไอ้หม่องหยุดกึกอยู่กับที่ แล้วหันมองไปรอบๆตัวเพื่อหาเจ้าของเสียง ใครวะใคร ไอ้หม่องตะโกนเรียก เมื่อเหลียวมองไปรอบตัวแต่ไม่เห็นแม้เงาของสิ่งมีชีวิต จะมีก็แต่เสียงหมาที่เห่าหอนกันไม่เลิก ซึ่งตอนนี้เสียงเห่าหอนนั้นดังอยู่ใกล้ตัวมันนี่เอง จะหันรีหันขวางทำไม ข้ายืนอยู่ข้างหลังเอ็งนี่ยังไงล่ะ ไอ้หม่องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงหญิงสาวดังขึ้นเบื้องหลัง มันรีบหันกลับไปมองและก็เห็นว่าเจ้าของเสียงเรียกคือหญิงสาวหน้าตางดงามคนหนึ่ง น้องสาวเดินตามพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงเลยล่ะ ไอ้หม่องถามตะกุกตะกักเพราะมันมั่นใจว่าตลอดทางที่เดินผ่านมาไม่มีผู้คนหรือบ้านเรือนเลยสักหลัง แล้วผู้หญิงคนนี้จะตามมาได้อย่างไรกัน ข้าเดินมาทันเอ็งเมื่อครู่นี้เอง ว่าแต่ในห่อผ้าที่แบกอยู่น่ะอะไร ดูท่าจะหนักเอาการ หญิงสาวปรายตามองไปยังห่อผ้าห่อใหญ่ที่ไอ้หม่องแบกอยู่บนบ่า อ๋อไม่มีอะไรของที่พี่จะเอาไปขายน่ะ พี่เป็นพ่อค้า ไอ้หม่องรีบแก้ตัวและค่อยๆเบี่ยงตัวหลบสายตาหญิงสาว ไม่ให้มองเห็นของที่อยู่ภายในห่อผ้า อ๋ออย่างนั้นหรือแหมขยันจริงๆนะค่อนคืนเข้าไปแล้ว ยังจะขนของอยู่อีก จ๊ะพี่มันคนขยันว่าแต่บ้านน้องสาวคนสวยอยู่แถวนี้หรือจ๊ะ ไอ้หม่องเริ่มออกลายใจก็คิดว่าวันนี้ช่างเป็นวันของมันได้ทั้งสมบัติล้ำค่าและยังได้เจอสาวสวยในที่เปลี่ยวอย่างนี้ มันไม่มีทางปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปอย่างแน่นอน ใช่ข้าอยู่แถวแถวเจดีย์เก่าท้ายวัด เจดีย์เก่าท้ายวัด ไอ้หม่องเผลออุทานออกมา ทำไมจะต้องตกใจด้วยล่ะ เปล่าพี่ไม่ได้ตกใจแต่พี่เคยผ่านแถวนั้นไม่เห็นว่าจะมีบ้านคนสักหลังเปลี่ยวจะตายไป ข้าอยู่ที่นั่นมานานแล้วนานมาก แม้น้องสาวหน้าตาก็ดี แต่ทำไมถึงพูดจาแข็งๆไม่มีหางเสียงแบบนั้นล่ะจ๊ะ น่าจะพูดจาให้มันหวานหูหน่อย ข้าก็พูดของข้าแบบนี้แต่ข้าอยากจะเตือนอะไรเอ็งอย่างหนึ่ง เอ็งควรจะเอาของนั่นไปคืนที่เดิมเสีย ของอะไรกันน้องสาวพูดเรื่องอะไร ไอ้หม่องแกล้งทำไขสือ ของนั่นเป็นทรัพย์ของแผ่นดินผู้มีบุญเท่านั้นถึงจะได้ครอบครอง ซึ่งไม่ใช่ไอ้หัวขโมยอย่างเอ็ง เสียงของหญิงสาวดูเกรี้ยวกราดจนน่าขนลุกดวงตาที่จ้องมองไอ้หม่องดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแรงแห่งโทสะ ไอ้หม่องแปลกใจไม่น้อยที่หญิงสาวคนนี้พูดเหมือนรู้ว่ามันทำอะไรมา ไอ้หม่องเริ่มคิดหาทางกำจัดหญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าจะปล่อยไว้ให้ไปปากโป้งบอกชาวบ้านไม่ได้เด็ดขาด ข้าเตือนด้วยความหวังดีถ้าไม่เชื่อเอ็งจะต้องพบจุดจบอย่างทรมาน เอ๊ะ นางคนนี้ เอ็งพูดอะไรให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวก็ฉุดเข้าป่าข้างทางเสียนี่ แทนที่หญิงสาวจะกลัวคำขู่ของไอ้หม่องเธอกลับแหงนหน้าหัวเราะเหมือนได้ยินเรื่องที่ขบขัน เอ็งกล้าหรือถ้ากล้าก็เอาสิ ท้าเหรอดีแบบนี้มันต้องเจอของจริงมานี่ ไอ้หม่องตรงเข้าจับข้อมือของหญิงสาวเอาไว้แน่น วันนี้มันต้องสั่งสอนผู้หญิงปากกล้าคนนี้ให้ได้ ไม่ต้องคิดดิ้นเลยลองข้าจับแขนเอ็งไว้แน่นแบบนี้ รับรองดิ้นยังไงก็ไม่มีวันหลุดมานี่ ไอ้หม่องกระชากแขนหญิงสาวอย่างแรงหวังจะพาเธอเข้าไปข่มขืนในพงหญ้า แต่ดูเหมือนร่างของหญิงสาวจะไม่เอนไหวตามแรงกระชากของมันแม้แต่น้อย แรงดีเหมือนกันนี่หว่า แบบนี้มันต้องกระชากให้หัวทิ่มไปเลย ไอ้หม่องกระชากแขนของหญิงสาวจนสุดแรง มันคิดว่าคราวนี้ร่างของหญิงสาวจะต้องเสียหลักล้มกระแทกพื้นอย่างแน่นอนแต่แล้ว เฮ้ย อะไรวะนี่ ไอ้หม่องร้องลั่นเมื่อแทนที่ร่างของหญิงสาวจะล้มไม่เป็นท่าแต่กลายเป็นว่าแขนของหญิงสาวกลับขาดหลุดออกจากตัวมาอยู่ในมือของมัน มันพยายามสะบัดแขนนั้นให้หลุดออกจากมือแต่ดูเหมือนว่ามือของแขนนั้น จะจับยึดมือมันเอาไว้แน่นจนไม่สามารถสะบัดให้หลุดไปได้ เตือนดีๆไม่ฟังซ้ำยังคิดมิดีมิร้ายกับข้าอีก แบบนี้มันต้องเจอดี สิ้นเสียงแขนข้างที่ขาดก็พุ่งพรวดไปบีบคอไอ้หม่อง มันดิ้นทุรนทุรายพยายามที่จะแกะมือข้างนั้นออกแต่มือนั้นแข็งราวกับคีมเหล็กจนมันไม่สามารถแกะออกได้ มันเพิ่งจะรู้ตอนนี้เองว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คน และก่อนที่ไอ้หม่องจะสิ้นใจเพราะขาดอากาศ มันก็เห็นผีสาวในชุดทหารไทยโบราณ ไม่มีเนื้อหนังเห็นกะโหลกขาวโพลนเบ้าตาลึกโหลแต่มีลูกไฟสีแดงเพลิงคุโชนอยู่ภายใน ถือดาบยาวใหญ่เดินเข้ามาหามัน และเมื่อผีตนนั้นเข้ามาถึงร่างของไอ้หม่องที่นอนดิ้นอยู่กับพื้น ก็เงื้อดาบในมือฟันลงไปที่คอของมัน เพียงดาบเดียวคอไอ้หม่องก็ขาดกระเด็นออกจากตัวเลือดสดๆไหลพุ่งจากลำคอที่ขาดด้วยแรงราวน้ำตก ร่างของมันกระตุกสองสามครั้งก็แน่นิ่งไป พร้อมกับร่างของผีทั้งสองตนที่ค่อยๆเลือนหายไปกับความมืดมิดของราตรีกาล ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าออกไปทีข้าติดอยู่ในนี้ ไอ้ดำยังคงร้องเรียกให้คนช่วยอยู่ก้นหลุมอย่างน่าเวทนา แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของมันแม้แต่น้อย มันค่อยๆทรุดกายลงนั่งกับพื้นอย่างอ่อนแรง ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะต้องมาตายอยู่ที่ก้นหลุมอย่างนี้ ขณะที่ไอ้ดำนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้น ก็มีเศษดินเศษอิฐจากปากหลุมร่วงพลูลงมา มันรีบลุกขึ้นยืนด้วยความดีใจ เพราะคิดว่าไอ้หม่องเปลี่ยนใจกลับมาช่วยมัน ไอ้หม่องเพื่อนรักข้านึกแล้วว่าเอ็งจะต้องไม่ทิ้งข้า ไอ้ดำตะโกนขึ้นไปด้วยความดีใจแต่แล้วมันก็ต้องกระโดดหลบ เมื่อเห็นอะไรบางอย่างตกลงมาจากเบื้องบน อะไรบางอย่างหล่นลงมาข้างมัน และเมื่อมันเพ่งดูสิ่งนั้นก็ต้องร้องลั่นด้วยความตื่นตระหนก เฮ้ย อะไรวะนี่ จากความดีใจกลับกลายเป็นขวัญผวาเมื่อจู่ๆก็มีร่างไร้หัวตกลงมากองอยู่แทบเท้ามัน และเพียงครู่เดียวก็มีวัตถุคล้ายลูกมะพร้าวร่วงตามลงมา ไอ้ดำเพ่งมองวัตถุที่กลิ้งคลุกๆครู่เดียว ก็ถึงกับร้องตะโกนสุดเสียง ไอ้หม่อง บัดนี้ร่างไร้หัวและหัวของไอ้หม่องได้ตกลงมากองอยู่ที่ก้นหลุม และแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่พวกมันช่วยกันขนออกไป ก็กลับร่วงหล่นลงมาที่ก้นหลุมราวกับห่าฝน ไอ้ดำรีบไปหลบที่มุมแต่ก็ไม่ไหวถูกแท่งทองหล่นใส่หัวจนแตกเลือดไหลทะลักท่วมตัว และแล้วมันก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังก้องกังวานขึ้น ในเมื่อพวกเอ็งอยากได้ทรัพย์สินเงินทองพวกนี้นัก ข้าจะสงเคราะห์ให้พวกเอ็งได้อยู่ครอบครอง จะให้พวกเอ็งกลายเป็นผีเฝ้าทรัพย์คอยเฝ้าปกปักรักษาทรัพย์พวกนี้ไปตราบนานเท่านาน ไอ้ดำรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของพื้นดิน เมื่อเสียงหัวเราะของหญิงผู้นั้นดังขึ้นจนหลุมลึกแห่งนี้แทบจะถล่มทลายลงมา อย่าทำข้าเลยข้ากลัวแล้ว ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าสำนึกผิดแล้ว มันร้องตะโกนขอชีวิตสุดเสียง สายเกินไปแล้วพวกเอ็งมันทำชั่วไว้มาก ทั้งขุดเจาะวัดวาอารามทั้งตัดเศียรพระเอ็งสมควรจะได้รับผลกรรมที่กระทำไว้ สิ้นเสียงหญิงผู้นั้นแสงที่สาดส่องลงมาจากปากหลุมก็ค่อยๆเลือนรางลง ไอ้ดำรู้ชะตากรรมของมันได้ทันทีว่าจะต้องถูกกักขังให้ตายอย่างทรมานในหลุมแห่งนี้ ผีสาวได้เนรมิตให้ฐานเจดีย์ปิดตายเหมือนเดิม มันพยายามตะเกียกตะกายสุดชีวิตเพื่อปีนขึ้นไปที่ปากหลุม เพราะหากนิ่งเฉยคงต้องตายอยู่ที่ก้นหลุมนี้อย่างแน่นอน ไอ้ดำพยายามตะเกียกตะกายเอาตัวรอด แต่ความพยายามของมันก็ไร้ผล เพราะปีนขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ไถลครูดลงมาครั้งแล้วครั้งเล่าจนเล็บของมันเปิดหลุดออกจากนิ้วทั้ง10 ตอนนี้มันสำนึกแล้วว่าสิ่งที่ได้ทำลงไปนั้นเป็นบาปแต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ไอ้ดำตะเกียกตะกายเหมือนคนเสียสติเพื่อเอาตัวรอดแต่แล้วมันก็สิ้นแรง นอนสมร้องครวญครางรอความตายอยู่ก้นหลุมนั่นเอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ